ทักษิณพาครอบครัวฉีดไฟเซอร์เข็ม 3 ที่ดูไบ หลังฉีดซิโนฟาร์มแล้ว 2 เข็ม 11 สิงหาคม 2564 อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร บุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่ วู้ดซัม โพสต์ภาพครอบครัวผ่านอินสตาแกรม โดยมีโทนี่พร้อมด้วยอุ๊งอิ๊งและสามี รวมถึงเอม พินทองทา คุณากรวงศ์ และสามีเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 ที่เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยระบุข้อความว่า ก็อตไฟเซอร์เข็ม 3 นำทีมโดยพี่โทนี่ ขอบคุณค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 นายทักษิณได้เข้ารับวัคซีนเข็ม 3 เป็น mRNA เช่นเดียวกัน ส่วนครอบครัวบินไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มครบ 2 เข็มที่ดูไบเมื่อเดือนมิถุนายน 2564 ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตจำนวนมากพากันเข้ามากดรูปหัวใจให้ รวมทั้งสอบถามถึงรายละเอียดการฉีดวัคซีนว่า โทนี่พาครอบครัวฉีดไฟเซอร์เข็ม 3 ที่ดูไบ หลังฉีดซิโนฟาร์มแล้ว 2 เข็ม ต้องห่างกันกี่สัปดาห์